ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสมงคลการช่าง นักชกในดวงใจชื่นชอบยอดมวยครับยอดมวยของบุรีรัมย์ครับก็คือซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่เก้า น้ำเงินนี่เขาบอกเขาเป็นมวยสไตล์เตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับ25 ครั้งชนะ 15 แล้วก็มีแพ้ 10 ครั้งครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับ คู่นี้เขาบอกว่าจะเป็นคู่เดือดอีกคู่หนึ่งครับ เกจิหลายๆท่านนี้บอก5 ยกอาจจะไม่ครบนะครับพี่อาลี
ก็เดินขยับนะครับเตี้ยสั้นกว่าอาวุธนี่ถือว่าหนักแรงเลยนะครับฝ่ายน้ำเงิน เชิงรบนะครับในขณะที่เปรมอนันต์นั้น อาวุธมวยนี่ถือว่าครบเครื่องอยู่ที่การยืนระยะนะครับบางไฟนี่โดนหนักๆก็มียุบมีย่นยอมไม่ดื้อๆก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าไฟนี้เขาบอกว่าซ้อมเตรียมตัวมาดีเอาละครับเริ่มจะเบียดตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับเชิงรบโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนี่จะเน้นเป็นพิเศษแล้วก็ออกหนักๆด้วยครับ
โอ้โหนี่ครับมาเขาบอกรูปร่างสูงยาวแบบนี้มาต้นขาหน้าหวดเหลือเกินไปถึง 30,000 บาทด้วยกันครับกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละ500 บาทโอ้ยต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับพร้อมด้วยทาง บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระผู้ชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เล็กกว่าสั้นกว่านะครับแม่แต่จังหวะกระโดดหมายก้านคอเลยนะครับกระโดดเตะเดินขยับเปิดเกมไปเรื่อยเปรมอนันต์ยังชกในเกมตั้งรับแล้วก็มีหมัดขวานี่ถือว่าแม่นแล้วก็อันตรายนะครับเชิงรบเองจะประมาทไม่ได้ในมาดูกันที่วงในตัวเล็กจะขึ้นบนมีศอกสลับด้วยนะครับเอาละครับแลกกันแบบนี้จะครบ5ยกอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับโอกาสนับน็อกน่าจะมีให้เห็นเหมือนกันครับ
โอ้ยาวๆครับขวาครับ แล้วก็นี่ครับวัดระยะแล้วก็หมัดต่อยเข้าไปปล้ำตีใน พยายามจับพยายามโอ้ยอีกคนหนึ่งแทงอีกคนมีศอกสลับครับเอาตัวเล็กตัวเล็กแทงตัวใหญ่ครับตัวเล็กมีป้ายมีขวางครับ สำหรับเชิงรบครับ ดูครับ แกป้ายแกขวางแกเสียบเข้าให้ หาจังหวะครับ ลำเลียงเกมออกถีบไว้ก่อนครับเปรมนันท์ พยายามจะโยนเข้าไปครับ ขึ้นคอได้ไหมโดนขวางอยู่ครับโดนขวางอยู่ครับยังขึ้นไม่ได้ยังไม่ได้แทงกันนี่ครับ กรรมการธีรวุฒิศิลครครับจับแยก ก้าวเข้ามาขยับเข้ามาครับ เปรมนันท์ แต่ยังไม่ถนัดครับ ยังไม่ถนัดครับเอาแย่งที
โอ้โห นี่ครับ <laughs> วันนี้ เข้มข้นครับคู่แรกผ่านไปคู่นี้ นี่เพิ่งยก2ครับยก2มาเครื่องชักจะร้อนแล้วครับเจ้าเปรมอนันต์ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายแอปพลิเคชันพรายทีวีคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่น้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยแล้วก็พี่จิ้นเจเจครับฝากเรียนเชิญมาครับร้านคาชินบาร์นะครับร้านคาชินบาร์ของคุณหนุ่มบางกะดี รับชมมวยจบแล้วไปทานอาหารอร่อยอร่อยนะครับสไตล์ 90 นะครับคาชินบาร์นะครับอยู่บนถนนตัดใหม่พันนกนะครับคาชินบาร์ก็ตั้งอยู่บนถนนตัดใหม่พันนกก่อนถึงปอกุ้งเผาเรียนเชิญครับมาแต่ว่าตอนนี้โอ้ยดูตัวเล็กจะหวดก้านคอแล้วครับ
โอ้เรียกว่ากระโดดเตะมาตั้งแต่ยกที่แล้วแล้วนะครับมันยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับ แล้วพอเสียหลักล้มลงไปนี่ขึ้นมาทำท่าจะช้าลงเอาขยับเข้าหาแล้วนะครับเปรมอนันต์ต้องใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์นะครับ เดินเบียดปล้ำในไปเรื่อยชวนทะเลาะไปนะครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้เพราะเชิงรบนั่นทั้งหมัดทั้งศอกอาวุธถือว่าหนักแรงเบียดดูในมาดูวงในนี่เริ่มจะจับบนแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับเปรมอนันต์แต่ว่าเชิงรบก็พยายามจะเด้งตีสู้เหมือนกันไม่ยอมโอ้สถานการณ์ก็ถือว่ายังคู่ขี้เหลือเกินนะครับคู่นี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆครับ
ขยับเข้าไปครับเปรมนันท์ครับเตะซ้ายดักไว้ก่อนครับเชิงรบเอาต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้อง <laughs> ดูครับตัวเล็กครับแหม่ยัดคืนครับวงในครับ มีลูกยัดเข่าเม็ดใหญ่ๆคำโตๆครับเชิงรบ หมัดซ้ายล้วงลำตัวเปรมนันท์โดนท้องนะโดนท้องนะเอา โดนแข้งซ้ายเอาแหมจับเทเลยครับ ตัวเล็กแกหมายก้านคออยู่เรื่อยครับ ยังกับกระต่ายหมายจันเอา เสียบมาครับเปรมนันท์ครับ เชิงรบแกตั้งแกขวางไว้ครับข้างล่าง แยกมาแงะ
ว่าตอนนี้ครับ ว่า ตะครุบ โอ้โหดู เอา มา กรรมการธีรวุฒิบอกกลางเวทีครับตอนนี้เครื่องติดแล้วครับเปรมอานันต์ครับมาแต่ว่าเชิงรบ มาพลังกำปั้นนี่ยังน่ากลัวอยู่นะครับ
อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเชิงรบนี่จังหวะมีหมัดแล้วก็ขวางแทงนี่ออกได้หนักๆเหมือนกันนะครับเตี้ยสั้นกว่าก็จริงเปรมอนันต์ก็พยายามจะเบียดขยับเข้าไปดูนะครับวงในนี่เริ่มจะจับได้เปรียบแล้วนะครับจับขึ้นบนเลยนะครับเปรมอนันต์แล้วก็ตีไปเรื่อยชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับ หรือว่าเชิงรบต้องมาชกในเกมตั้งรับบ้างแม่โดนถีบเข้าไปทำได้จะต่อยแล้วก็ยังมีหมัดคอยบวกนะครับเรียกว่ามาเป็นพักๆฮึดเป็นระยะระยะแหละครับพักกันสักครู่ครับ
ไม่รู้ใครจะไป จิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากาต่ายขอบคุณทางสุกายะนะครับน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร 020160000 หรือว่าที่ไลน์ทีวี999 พร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมวยคู่นี้นี่ยังดูไม่ออกจริงๆนะครับเรี่ยวแรงการยืนระยะนี่ต่างพอกันเลยนะครับทำท่าจะยุบแต่ก็มีฮึดขึ้นมาตลอด ในขณะที่ฝ่ายแดงเปรมนันท์นั้นได้ใหญ่พยายามจะเบียดนะครับชวนทะเลาะ ปล้ำในแต่ว่ามายกนี้เอาละครับเริ่มจะฉาบฉวยนะครับมีลูกเจาะยางมีลูกขวางแล้วก็ต่อยหมัดทำได้ดีขึ้นเลยครับโอ้เชิงรบ โดนเข้าไปหนักๆยุบย่นไม่ได้นะครับทั้งหมัดทั้งศอกงัดมาหมดแล้วครับเชิงรบ
เอาหมัดพยายามจะล้วงลำตัวครับ ตีเข้าไปครับตีคืนมาครับตีเข้าไปครับตีเข้าไปครับ เชิงรบตีเปรมอนันต์ก็ตีคืนครับ โอ้โห บิดกันสุดไม้ทั้งคู่ครับ บิดกันสุดไม้ทั้งคู่ครับดูครับ หมัดซ้ายดักไว้แล้วก็มีศอกครับแม่ หมัดซ้ายครับเชิงรบเปรมอนันต์ว่ายังไงหมัด 1-2 ล็อกในเอาต่างคนต่างตีแล้วเอาเข้าเชือกแล้วแม่นี่ครับ เหน็บไปอีกดอกหนึ่งครับเข่าของเชิงรบ เปรมอนันต์ขยับเข้าไปครับเชิงรบพยายามต่อยคล่อมไปนิดนึง ไม่นิดนะครับเยอะเลยครับ ตีเข้าไปตีคืนครับ กรรมการธีรวุฒิแยกมาก่อนครับสับแล้วลุยสับแล้วลุย อ้าว ยกได้ยกยกได้ยกครับ ตีไปแทงคืน
โอ้โห กลางเวทีกลางเวทีครับ ตอนนี้ ตุ๊บปัดตุ๊บเป๋แต่ว่าดูครับทั้งคู่ ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มครับโอ้โหดู สุดๆเลยครับว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่มันเบียดเบียดเข็นทิ้งลงไปครับโอ้โห ขึ้นมาขึ้นมา
แม่จังหวะโดนเททิ้งนี่หลายครั้งนะครับเอาละครับเริ่มจะเบียดขึ้นมาอีกแล้วนะครับเปรมอนันต์ เปิดโอกาสให้เชิงรบนั้นเดินออกแข้งแทงเข่าได้เนื้อไหลดอกสถานการณ์กลับมาเบียดกันอีกแล้วนะครับเชิงรบนี่เวลาเกาะในมีลูกขวางแล้วก็แทงก็ทำได้ดี ตีไปเรื่อยโอ้โห เอาละครับดู โดนหักทิ้งลงไปลูกนี้นะครับ
เอาขึ้นมาขึ้นมาลุยต่อครับโดนหมัดขวายังไงพยายามจะสอดใน เปรมอนันต์ตีมาเสียบมาได้ทีเลยได้ทีเลยเปรมอนันต์บอกได้ทีผมเลยครับโอ้โหดูครับ เมื่อสักครู่เหมือนจะหมดแต่ตอนนี้ฮึดมาอีกแล้ว ถีบลูกนี้พอเลยครับ ก็พยายามใส่สุดแรงสู้เต็มที่เต็มบิดแล้วครับเชิงรบครับ ดูครับ สู้จนหมดจริงๆครับ แล้วก็
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี